ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตี๋ซาช่า วันนี้ขอมาเสนอคอนเทนต์ที่น้องๆที่จะเริ่มต้นทำ YouTube นะพี่ก็จะขอบอกไว้ก่อนเลยว่า เป็นคอนเทนต์ที่สำคัญ วันนี้ทำกับคอนเทนต์ที่มีชื่อว่าเปิดสร้างรายได้ในปี 203 ก็ไม่ต้องงงนะว่าพี่ก้มอะไรก็จะอ่านให้ฟังแล้วก็จะอธิบายนะครับ คนที่จะเริ่มต้นทำ YouTube จริงๆเนี่ยพี่ก็ได้ไปจดจาก Google จาก วิดีโอคนนู้นคนนี้มาแต่ก็ไม่ได้ดูเขามากเราก็จะมาอธิบายแบบซ้ำต่อจากวิดีโอเขานั่นเองครับ พี่น้องยูทูบเบอร์ต้องเรียนรู้อะไรบ้าง พี่น้องยูทูบเบอร์เนี่ยต้องเรียนรู้อะไรบ้างเนาะสิ่งหนึ่งที่ต้องเรียนรู้กับ คือการรู้ตัวเองว่าตัวเองนั้นรู้จักการโตพอหรือยัง โตพอหรือยังไม่ได้หมายความว่าเราเป็นเด็กหรือว่าเราแบบอย่างนู้นอย่างนี้คือเราโตพอที่เราจะหาความสามารถในตัวเองเราจะเรียนรู้อะไรได้บ้าง ความสามารถที่มันมีหลายอย่างบนโลกใบนี้อย่างเช่นการแข่งรถการเล่นบาสเกตบอลการว่ายน้ำการเล่นฟุตบอลไม่กระทั่งการเรียนหนังสือการสอบเข้าเป็นครูอย่างนู้นอย่างนี้ทหารนี่คือความสามารถตัวเองแต่ว่าความสามารถไม่ได้มีแค่นี้เราก็จะมาพูดถึง เปิดสร้างรายได้ใน YouTube ในปี 203 น้องๆต้องรู้ก่อนนะ คนไหนที่อายุยังไม่ถึง 18 ปีก็ตามหรือยังไงก็ตามอายุยังน้อยอยู่สามารถทำ YouTube ได้ไหมอันนี้ได้แต่ว่า ต้องให้ผู้ปกครองช่วยจัดการนั่นเองนะครับก็คือหมายถึงว่าช่วยสมัคร YouTube หรือว่าช่วยคิดคอนเทนต์ว่า เราเนี่ยจะให้พ่อแม่ช่วยทำคอนเทนต์อะไร คือทำได้อายุที่ไม่ถึง 18 ปีก็ทำได้ถ้าถึง 18 ปีละพี่ทำได้ไหมก็ได้ครับ มา แล้วพี่ก็จะมาพูดเนี่ย เราต้องเลือกก่อนว่า 4,000 ชั่วโมง 1,000 คนติดตามหรือ 10 ล้านวิวใน 90 วันเนี่ยใน 1 ปีเนี่ยเราจะทำยังไงคือเราต้องรู้ก่อนว่า หลักการนี้เนี่ยการที่เราจะทำ YouTube หรือว่าเราจะเปิดสร้างรายได้ได้มันต้องรออีกนาน ใน 1 ปีหรือว่าปีหนึ่ง ถ้าเราจะทำ YouTube ให้มันครบจริงๆเราต้องผ่าน 4,000 ชั่วโมงและคนติดตามและ 10 ล้านวิว 10 ล้านวิวก็คือว่ายอดดูนั่นเองครับแต่ว่า 10 ล้านวิวเนี่ยก็คือการดูนั่นแหละครับต้องผ่านทั้ง2อย่างแล้วก็คนติดตามแล้วก็การดูอุ้ยลมแรงมาก และให้เราเลือกวิดีโอที่เราจะผ่านกฎจะเอาเป็นวิดีโอปกติหรือว่าวิดีโอที่แบบเป็นคลิปยาวๆวิดีโอปกติก็คือเป็นวิดีโอที่เหมือนกับ TikTok นั่นแหละครับจะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับ YouTube Short ที่ถ่ายสั้นๆถ่ายเกี่ยวกับ ก็เหมือนเพลงนั่นแหละที่เราถ่ายหรือว่าถ้าเป็นวิดีโอไม่ปกติก็อย่างเช่น YouTube ที่เราทำคลิปนี่แหละครับเป็น คลิปที่ยาวๆถ่ายที่ไม่เกี่ยวกับวิดีโอที่สั้นถ้าเป็นวิดีโอที่สั้นๆนะเป็น YouTube Short ครับ และ 4,000 ชั่วโมงใน 1 ปีเนี่ยถามว่านานไหมก็นานอยู่ครับแต่ว่าถ้าน้องๆจะ ตั้งใจจริงๆจะสู้อยู่กับมันเนี่ยน้องๆต้องคิดแล้วว่าน้องๆเนี่ยจะเลือกความสามารถอย่างไรคือไม่ได้บังคับที่ทุกคนจะ ทำเกี่ยวกับ YouTube นะแล้วแต่ทุกคนว่าทุกคนจะทำมันอยู่ที่จิตใจและความสามารถของทุกคนอันนี้ก็ขอพูดก่อนนะ รายได้จาก YouTube ก็จะมี5 อย่าง 5 อย่างนี้ ไม่ใช่แค่โฆษณาและคนติดตามเท่านั้นนะครับมันมาเสริม 1 โฆษณาวิดีโอ แล้วขอบอกก่อนว่าท่านใดที่ยังไม่สมัคร YouTube พรีเมียมนะครับพูดผิด YouTube Premium ท่านใดที่ยังไม่สมัคร YouTube Premium ให้ไปสมัครเพราะว่า YouTube Premium นั้นเราไม่ต้องกังวลเพราะว่า ถ้าสมัครแล้วเขาจะคิดรายได้ไหมพี่คิดเพราะว่า YouTube นั้นเขาคิดรายได้ให้เรานะครับท่านไหนที่ยังไม่สมัครนะ YouTube Premium นะก็ไปสมัครถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกับช่องตี๋ซาช่า คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับและ2สมาชิกของ Super Thanks เนี่ยก็คือเป็น กฎรายได้ของหนึ่งที่ YouTube เขาคิดเสมอมาและ3 Shopee หรือ Super Cat ก็เป็นรายได้นะครับอันต่อไปก็จะมาพูดถึงถ้าช่องไหน YouTube หรือระบบได้ส่งอีเมลแล้วให้น้องๆท่านพี่น้องหรือครอบครัวลุงป้าน้าอาที่ทำ YouTube แล้วเนี่ยให้ไปสมัครได้เลยนะครับเพราะว่า ถ้ายังไม่สมัครก็ให้ไปดูคลิปไหนที่เขาสอนเนี่ยให้ไปทำตามแล้วก็ไปสมัครนั่นเองรายได้จากโฆษณาหรือคลิปที่ทำผิดกฎคลิปลิขสิทธิ์ชุมชนก็คือเราเนี่ยรายได้จากโฆษณาแต่ว่าท่านเนี่ยมีการทำผิดกฎไม่ว่าจะเป็นคลิปลิขสิทธิ์ชุมชนแล้ว YouTube ได้มีการ ไปตรวจสอบว่าเนี่ยคือเราไม่ผ่านกฎก็ขอให้ทุกคนนะครับที่ทำ YouTube เนี่ยอย่าไปทำกฎที่พี่เลนเพราะว่าเราอาจจะทำไม่ถูกกฎหรือว่าเราไปคิดแบบเนี้ยเพิ่งแผงก็ขอให้ท่านพี่น้องครับทำคลิปที่มันถูก แล้วก็ ขอซ้ำอีกรายได้จาก YouTube ก็มี 5 อย่างก็มีจาก Shopee โฆษณาหรือ Super Thanks Super Cat แล้วก็หลายๆอย่าง ไม่ได้มีเฉพาะแต่รายได้ที่เราได้ที่เราคิดเนี่ยเราจะคิดอยู่เรื่อยเปื่อยใช่ไหมครับที่คนติดตามเนี่ยเขาจะคิดกัน รายได้ก็คือมีคนติดตามและยอดวิวไม่ใช่แค่นี้ครับจะมี Shopee Super Thanks Super Cat แล้วก็โฆษณาแล้วก็ หมดยังวะ ก็แค่นี้แหละ สำหรับคนที่จะทำ YouTube จริงๆเนี่ยเราต้องเริ่มรู้ก่อนว่าอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงข้างหน้าเราต้องรู้สึกวางแผนแล้วก็ อย่าไปคิดซะว่าคนที่ทำ YouTube สำเร็จแล้วเนี่ยเราไปคิดแบบเขาทำสำเร็จแล้วเนี่ยเราไม่สามารถทำเหมือนเขาได้อย่าไปคิดให้เราคิดเสมอว่าเราต้องสู้ เราต้องทำที่คลิปไหนที่มันไม่มีประโยชน์เราอย่าหาสรรหาให้เราทำแบบคลิปเกี่ยวกับอธิบายก็ได้ถ้าคนถนัดแบบอธิบายเราก็ทำอธิบายใช่ไหม ถ้าคลิปเกี่ยวกับสนุกเราก็ทำให้มันสนุกให้มันเฮฮา แต่ว่าถ้าใครที่จะเลือกทำคลิปแบบเกี่ยวกับสร้างรายได้เหมือนที่พี่พูดไปเมื่อกี้ก็สามารถอธิบาย ต้องไปสืบค้นยังไงพี่ก็ Google ไม่ก็วิดีโอแล้วเราก็มาฝึก ทบทวนว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์หรือเปล่า เราจะอธิบายให้คนดูเขาเข้าใจหรือเปล่า แต่ว่าถ้าคนดูเขาเข้าใจจริงเขาก็จะชอบคลิปเรา ก็ไว้เจอกันโอกาสหน้าถ้าใครชอบคลิปเกอร์มาอยู่เฮ้ยไม่ใช่ เกอร์มาอยู่เป็นคลิปที่ ทำเมื่อไปปีที่แล้วอาจจะคุ้นหน้าพี่หน่อย แต่ว่าเป็นช่องใหม่ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดให้กับช่องตี๋ซาช่า แล้วก็ ไว้เจอกันโอกาสหน้า ใครที่จะทำ YouTube เนี่ยต้อง ดูคลิปพี่ไว้เป็น แบบนี้แหละก็คือแบบว่าคนที่จะเปิดสร้างรายได้เนี่ยยังไม่รู้ผาว่ากฎ YouTube มันเป็นยังไงพี่ก็ได้อธิบายไปแล้ว ก็อย่าลืมไปกดติดตามด้วยถ้าคลิปพี่ยังไม่สอนแบบละเอียดก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นสามในก็ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับบ๊ายบาย